สวัสดีครับ ผมซันจาก InnoHome นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการซื้ออสังหาลงทุนแล้วกัน เพราะว่ามีรุ่นพี่ผมหลายคนถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ย มีที่ตรงสมมติชลบุรีน่าสนใจเนี่ยต้องการจะซื้อเนี่ย คิดว่าควรลงทุนไหม อันนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับคือถ้าสมมติว่าเราซื้อลงทุนแบบตามเทรนด์แล้วกันอย่างเช่น รัฐบาลมีโครงการจะไปพัฒนาตรงโซนนู้นโซนนี้แล้วเราไปซื้อก่อนแล้วเรารอขึ้นเนี่ยถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าส่วนใหญ่ข่าวที่มันมาถึงเราแล้วมันก็มีคนกว้านซื้อไปก่อนหน้าราคามันก็ดีขึ้นไปแล้วนะครับ แต่อันนึงที่ผมแนะนำว่ามันใช้ได้เลยแล้วก็ใช้ได้ทุกที่ด้วยไม่ต้องรอโครงการด้วยก็คือการดูราคาตลาดนี่แหละก่อนที่จะลงทุน หมายความว่าวันนี้สมมติว่าเราได้ที่เสนอมาแล้วกันมีนายหน้าหรือเพื่อนหรือคนรู้จักเสนอที่มาอันดับแรกผมอยากให้เช็คราคาตลาดก่อน ซึ่งราคาตลาดเนี่ยผมมีคลิปแนะนำไปแล้วว่าต้องเช็คยังไงคร่าวๆก็คือการที่เราแบบหาข้อมูลว่าแถวนั้นเขาขายกันตารางวาละเท่าไหร่ ที่เป็นราคาจบจริงๆไม่ใช่ราคาตั้งนะครับเอาราคาจบเนี่ยมาคูณกับเป็นตารางในจำนวนตารางวาของเราเราก็จะรู้ว่าโอเค ที่แถวนั้นเขาขายกันประมาณเท่าไหร่และของเราเนี่ยมันถือว่าถูกแพงหรือว่ากลางๆนะครับก็เทียบข้อมูลราคาปุ๊บดูจุดเด่นจุดด้อยของที่ดินครับแล้วก็ประมาณนะว่าอันไหนมันเด่นกว่าก็อาจจะราคาสูงกว่าถ้าเกิดเราอยู่ในซอยลึกหน่อยถนนยังไม่พัฒนาราคามันก็ควรจะต้องต่ำกว่านะครับก็วิธีการดูเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเนี่ยให้หาราคาตลาดมาเทียบก่อน แล้วการลงทุนในอสังหาครับผมเข้าใจว่า คนลงทุนเนี่ยเขาต้องการได้กำไรอยู่แล้ว ทีนี้การลงทุนอสังหามันกำไรได้กี่แบบ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ2แบบนะครับก็คือซื้อมาแล้วก็กำไรตอนขายที่เขาเรียกว่า capital gain ก็คือเรากำไรตอนขายเหมือนซื้อของถูกไปขายตอนที่มันแพง อีกแบบหนึ่งก็คือรายได้จากผลตอบแทนนะครับหรือที่เรียกว่า yield ก็คือเราอาจจะได้ค่าเช่าที่เปล่าก็มีคนเช่าได้นะเราอาจจะได้ค่าเช่าหรือบางที่เนี่ยอาจจะทำกำไรได้2อย่างอย่างเช่น เราไปซื้อที่เปล่ามาที่นึงอาจจะอยู่ติดถนนใหญ่เราอาจจะ clearing พื้นที่แล้วเราก็ให้คนเช่าทำตลาดนะ เราก็จะได้ค่าเช่ารายเดือนแหละ และผ่านไปประมาณ 2-3 ปีพอตลาดเราติดเราอาจจะขายทั้งตลาดไปเลยก็ได้เราก็จะได้กำไรตอนที่เราขายที่ทอดหนึ่งนะครับ ทีนี้การที่เราอยากกำไรจากการลงทุนอสังหาเนี่ยจริงๆสิ่งสำคัญคือตอนที่เราซื้ออสังหาเข้ามาในพอร์ต ผมอยากให้ดูดีๆว่าราคาตลาดที่เราซื้อเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันสูงกว่าราคาตลาดเนี่ยผมแนะนำว่าไม่แนะนำให้ซื้อถ้าเราต้องการทำกำไรในระยะสั้นในช่วงประมาณ5ปีเนี่ยเพราะว่าเราซื้อสูงกว่าราคาตลาดไปแล้วไม่รู้ราคาตลาดมันจะวิ่งมาถึงไหมถ้าเกิดมันมีพัฒนาใน5ปีเนี่ยโอเคราคาตลาดมันจะวิ่งแซงราคาที่เราซื้อปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใน5ปีนี้มันยังพัฒนาไม่ถึงไหนเนี่ย มันก็จะนิ่งอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วมันก็จะใช้เวลานาน กว่าที่เงินต้นของคุณเนี่ยจะงอกเงยมาเป็นเขาเรียกว่าผลกำไรนะ การที่เราอยากจะรับเข้านะครับให้มันถูกเนี่ยคือเราอาจจะต้องมองที่ที่มันต่ำกว่าราคาตลาด ทีนี้ที่ที่ต่ำกว่าราคาตลาดอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นที่ของใครเป็นที่แบบไหนบ้างครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเจอแล้วกันนะบางที่ก็เป็นที่มรดกนะเพราะว่าเหมือนแบบลูกหลานไม่ได้รู้ราคาอะไรเงี้ยแล้วพ่อแม่ก็ให้มาแล้วก็อยากจะขายเขาก็บางคนก็ขายเท่าไหร่ก็ได้อยากจะใช้เงินเราก็จะอาจจะได้ที่ราคาถูกจากเรื่องแบบนี้2เลยที่ที่แบบว่าติดจำนองขายฝากมาเพราะว่า ขายฝากเป็นหลักแล้วกัน ขายฝากเนี่ยคือถ้าเกิดว่าขายไม่ทันเวลากำหนดสัญญาไถ่ถอนเนี่ย เขาจะต้องโดนยึดที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาอาจจะยอมแบบขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดเพื่ออย่างน้อยเขายังได้เหลือเงินบางส่วนกลับไปบ้างนะครับจากการที่ต้องโดนยึดที่ในตอนแรกที่เขาปล่อยกู้กันไป หรืออีกแบบหนึ่งก็คือที่ผมชอบแนะนำเลยคนที่อยากลงทุนปัจจุบันตอนนี้นะ คือมาเป็นนายทุนขายฝากเองนี่แหละก็คือเรารับที่มาในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 50% ถ้าสมมติว่า คนที่เขากู้เนี่ยเขาจ่ายดอกเบี้ยเราได้ก็คือปีละ 15% เนี่ยก็คือเราก็ได้ผลตอบแทนรายปีไปแล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่กู้เนี่ย เขาไม่สามารถคืนเราได้จริงๆ แล้วเขาให้เรายึดเลยเขาปล่อยหลุดเนี่ยไอ้ที่ตรงนี้เท่ากับเราซื้อที่ต่ำกว่าราคาตลาดเนี่ยมา 50% แล้วนะโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปเฟ้นหาไม่ต้องไปแย่งอะไรกับใครเลย แล้วไอ้ที่ที่ต่ำกว่าราคาตลาด 50% เนี่ยคุณไปขายเท่าราคาตลาดเนี่ยเท่ากับคุณกำไรขึ้นมาอีกเท่านึงเลยนะอย่างเช่นสมมติที่แปลงมึงมูลค่าประมาณ2ล้าน ตอนที่จะขายฝากเนี่ยเราอาจจะรับมาแค่ล้านเดียว ระหว่างนั้นเราอาจจะได้ดอกเบี้ยบ้างไม่ได้บ้างเจ้าของทรัพย์อาจจะแบบเฮ้ยเขาผ่อนไม่ไหวแล้วเพราะว่าเจ้าของทรัพย์บางคนเขาก็พูดตรงนะว่าเขาผ่อนไม่ไหวเขาปล่อยให้เรายึดเลยก็มีเพราะเขาขี้เกียจมาจัดการต่ออะไรอย่างนี้ครับ ทีนี้พอเขาปล่อยหลุดเลยเนี่ยเราก็เท่ากับว่าเราได้ที่ราคา2ล้านเนี่ยในราคา1ล้านบาท เราก็สามารถไปตั้งเนี่ยราคาขาย1.8 ล้าน 1.9 ล้านหรือจะ2ล้านเลยก็ได้ เราก็จะได้กำไรประมาณเท่านึงเลยจากเงินที่เราลงทุนไปโดยที่เนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งดูแบบ โครงการที่ต้องรอพัฒนาหรือต้องไปลุ้นว่าที่ตรงเนี้ยมันจะขึ้นไม่ขึ้นเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เรารับมาต่ำกว่าราคาตลาดแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้แล้วมันไป ทำเงินบนความเดือดร้อนของคนอื่นไหมนะครับก็ผมแชร์อย่างนี้แล้วกันว่าอย่างที่บริษัทผมทำเนี่ยบริษัท InnoHome ทำนะครับก็คือเรารับจำนองขายฝากก็จริงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยเขามีท่าทีว่าเขาจะไม่สามารถ มาไถ่ถอนที่ได้เนี่ยทางบริษัทผมอาจจะช่วยเจ้าของทรัพย์เขาขายก่อน ในราคาตลาดหรือต่ำกว่าตลาดเนี่ยก็คือหมายความว่าที่ที่จะหลุดมาหาในทุนเนี่ยก็จะมีโอกาสน้อยขึ้นแต่ว่าเราก็จะได้ผลตอบแทนแทนแต่ถ้าสมมติว่ามันแบบเขาเรียกว่ามัน worst case จริงๆนะเพราะว่าผมก็บอกตรงว่ามันก็ต้องมีเคสแบบนี้บ้างก็คือ เราไม่สามารถขายให้เขาได้ แล้วเขาก็ไม่อยากต่อสัญญาเนี่ยแล้วที่เนี่ยมันหลุดมาที่เป็นของนายทุนจริงๆ ทาง InnoHome เนี่ยก็ยินดีที่จะทำการตลาดขาย ที่ดินแปลงนี้ให้กับนายทุนต่อ เพื่อให้ได้เงินต้นกลับมานะครับเอามาลงทุนต่อเหมือนกัน ก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจการลงทุนอสังหาที่มันกำไรตั้งแต่ตอนรับเข้านะครับอย่างที่ผมแชร์ไปก็คือเรารับต่ำกว่าราคาตลาด 50% เนี่ยและระหว่างที่เรารอเนี่ยเรายังได้ผลตอบแทนเนี่ยปีละ 15% ด้วยนะก็สามารถติดต่อมาทาง InnoHome ได้นะครับเรามีทีมงานแนะนำฟรีนะครับสำหรับคนที่สนใจจะเป็นนายทุนจำนองขายฝากนะครับสวัสดีครับ